ไปเลยปั่นปั่นอย่างนี้
แล้วก็โดนขาขวา เหรอไหนเป็นรอยแผลอยู่ไหนขาขวาไม่เห็นมีเลย เห็นมีแผลเลย <laughs> ยังไงเนี่ย <laughs>
เบรกสักอันเลยอะ ไปไปไปเสาชิงช้าเลย
เสาชิงช้า จริงดิ ตอนไหน คันนี้นะ
ใช่
สภาพคอหลวม <laughs> กระเบาะหลวม โอเคครับรับลูกค้าไว้ฮะ เดี๋ยวเย็นมารับของ <laughs> โอเค ฮะ
แล้วดูความล้ม
อืมครับผมโอเค บ๊ายบาย อยู่ๆก็ได้จักรยาน ใช้ฮะกลับได้ไปเลย เอาไปดิ เอาไปลอง ไหนอะทำไมไม่ยกดีๆ <laughs> ส่งมอบลูกค้า ท่าเนี่ยนะอะไรนะเขาตอกนะ ชื่ออะไรเราอ่ะ
เข้าไป
เขาตอก ยังไงนะครับ ต้องให้ทำอะไรนะครับ ความต้องการคือ
คืออะไรก็ได้
เฮ้ยบอกมาเร็วจะได้ทำถูก เอาเร็วๆ
คือเอาโซ่ไว้ตรงข้างซ้าย
โอ้ย อ๋อให้ย้ายโซ่ไปไว้ข้างซ้าย เอาจานไปไว้ข้างซ้าย เพื่อ เพื่ออะไร
ที่อะไรกัน
เพราะว่ามันอยู่ข้างนี้มันติดขาเหรอ เออ